สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีแปดมือลงเท่งนึงคิวกันเลยเอฟซีเอามาเนี้ยอ่อนไปตลาดกับอ่าไปดีมกาสาดีมน้ำพี่น้องซื้อกุ้งมาโลนึงเลยค่ะสังอิงกินเยาทุกอยางแน่ทุกอยางเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว่าไงดูสวัสดีค่ะว่าสินี่อ่ะกินเยากินโฮ จะหูบะตามบตามาตามมาบ่ตามมาหแกวยองิงแนวายอิงปิกินวายอิงหลวงอนะ่ะกลงโลหนึ่ง่น่องแปด0ิบแปดิบกับประมาณสองร้อยิบหาบ่วงเงินเงินอันสาหาเด้เงินลอยหนึงสามิหาพันแปดพันเอออันสองร้อยสามิบกีบ 300, 500, 500. น Sống sang 30 bát Để kín cả thú nha con Thú bảo mông ngam Thầy, thầy có kiếng đây Ôi, nó tốt cho tìm đó Kiếng, thầy có kiếng đơn hay còn Tên, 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 tưng Tưng, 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 tưng Yêu mà Ui, xem xem mà à Nhộp thủ vậy Xem xem anh coi Khi làm to hủ วู้หิวหนาวจังยงเพิ่ดอเด้จนะหู้โลนึงเลยสำนีบอกพี่้องเหายห้สกอิงลอันเอเอาออกเชาวัวนะกินอย่างหย่ก็จะกินแตะยัวนองวูววัวมาจีกินดิฟมเขาไมกินะเาเห็นบอทากินบอบแล้วเอาออกแล้วจง่อันีมาแล้วอ่อกอันนี้แม่นะเออท่ากับอันนี้ออนก็จะอนีตัดมาพี่สตียะจ้า อ,อ,อู้กินมดในอ่อนอันน้เย็นเถอกินนะไม่แต่ใสเนาะน้ะนำเย็นเลยด้อตอนนี้ฉันอ่อนกำลังแก๊กกุ้งเนาะพี่น้องดูไม่แต่เฮือนดองเลยบ้านเฮื่อนแล้วก็เฮือนดองแล้วคนเชียร์ชีวิตเนาะพี่เนาะสามสี่ดูสิมันจะละเอาแต่ละในหัวกับพ่อเนาะ เอาขาตู้เย็นให้ดีไปล่ะเอาหนักเย็นไาห้อ่อนก่อนโอ้ยหนัมามากก้อนหนาหน่อยไปชื้อไป <c oughs> โอ้ยฉลาดได้ไหมอิงเอาใบยืดในโต๊ะแตะของดีน่ะเอาขาตู้เย็นให้ดีอย่างนั้นยอะเลยลวกๆหน่อยอืมหามแตะกันได้เหยอืมน,น่ะต้องแกะปลายพี่น้องดีมกับชิเป็นทานผู้เบิร์เนาะค่ะเยอะคราบโดนกับคราบทะแล้วหัน <c oughs> พี่น้องคันนี่นะสะอ่อนแก๊กุ้งเนาะดิมพักอันนี้จนแหลวเนาะแก๊ดจนเมืองนี่รุ่นึงเลรร้ายเลยพักแค่รถกุ้งโลนึงเลรร้ายได้พี่น้องหานี่เด็กอันนั้นวัยสักอิงอันนั้นนี่เนาะต้องเป็นงานประจำเลยอันนี้นะเอาก็เลยบอกด้วยให้ซื้อหานนี้พี่น้องโอักแค่รถมาพักอู้พี่น้องพี่น้องโลนึงเดรร้ายน่ะเจ็ดสิบเอสโต๋อ่อนถ้าใครเห็นเธอหนีเดรร้ายเนาะเนาะหานที่ดีมเคยซื้อประจำเลยเนาะ จัดเตรียมเลยอะไรเจลอดค่ะได้งพีคค่ะอู้พีพิร้ายแต่พี่นอ,อ,อะฮะพูเสียไม่มีนี่ันกับข้อเขื่อปลเลอะได้หนึ่งสวรรค์กำลังตํำนะคะวันนี้แซ่บค่ะพี่นอ,อ <c oughs> <c oughs> พี่นอ,อ <c oughs> พี่นอพี่กินอพี่นอเออถามนี่เว้นเลยกินทำนี้นแล้วเละเยมัยนม<ข>่งายมันแพ่ง มันแพะไมเน้อยมองง่ายเลยโอ้ยมือหนาสิโคเฮ็ดหอมเมีหน่อยเมื่อกินกับเมียเฮ้ยซื้อไว้แดงบักไสใช่แล้วเช่นหน่อยจะกินอเออยองเฮยองยองมียองเฮ<ม>่แม,มวแมวเอามาจะไทยเด้พี่น้องมือ่อยานรีรีวิวแมวเด่ะเลี้ยงม,มาจากปีละเอามาแต่ประเทศไทยเออตามตามไปเนาะนนวลลงไปวุ้ยจะตัดหรืจะเป็นนวออน ยานะยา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 ,ยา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 อ้าวสวัสดีพี่น้องมาเป็น,นยังสวัสดีเปน็นยังเนาะตาเอาไปเลยเนาะที่บอกบวงเห็ดตาลสุดมันหวานอ่ะสวัสดีอืมเล่เลยนะอุใหม่เลยจ้ะโอ้ยอย่าปาดทางน,นี้นะปาดทั่วก่อนมัิจิเจีย๊ยชนะโบกรลายเถื่อนจ้ะเ <laughs> ป็นป่าป่ามานเล่นป่าท่างกลางมันก่อนพี่น้องมันเจี๊ยชนะจะคล้องเออป่าตั้งกดนั่นแหละ S <S 2> <S 2> เออมาไมา่ชา,าแม่นี่ <S 2> <S 2> นลงไปเนาะพี่น้องป่งกุ้งให้เช้าอิงกันได้เป็นแห่งวยากันได้เป็นแหงวิยาคนกุ้งให้กนกนให้น้องอิงองคนสวยคนสวย น้ำปลาได้ิฉันอ่นนะเออก็แดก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 ปลาดิฉันอ่ะฮะยันเข้มค่ะต้องโจ๊จกมะน,นาวมะน,นาวค่ะโอ้มีจะอ๋อแน่ลย อยู่ที่เดิมสมีดพอแล้วค่ะอันตัวสีใสเปลือกอย่าบีบนะเพราะว่ามันสีคมท่านสีใสมมนเปลือกน้ำน้อยแหงเลยลงอยู่จวงจวงมาน้ำน้อยก็น้อยเลยนะเอาอีกเจ้าอีกเจ้า อืมกบดม่ะสะอดได่เป็นเซฟนะเอ็งนไปกินกุ้งไหนไปเอิญไปเอิญเอิญไมากินไว้เอิญหน้อยมากินเอิญหน้อยเอิญพอมากินไปเอิญไปเอิญเอิญได้ไหมเติมตอนได้เลี้ยงเอิญแล้วนี่ใหไปเอิญไปเอิญหน้อยบอเอิญหน้อยมาก่อนจากเบิรงพี่น้องลุง กุ้งร้ายเลยมันนี้นะพี่น้องเยสิบเอดตัวานอหนงเสีออิงมันอ้วลงน้อยนะยังคงจะต้งกามันสีเข้มๆได้ค่ะไปอาารมัซซี่นหรอแครอทแครอทยกลงด้ค่ะพี่น้องอืเอาเลยจเสียสมาหิ้วเข่ารือหิวเขาอีมเด้แล้วแหล่นเออนกับปีงุ้งก็แหล โดยแรงได้เลยค่ะยอมขอพี่น้องต้องสิมแล้วเนี่ยส้มส้มกิดเลยอืมน่ะพี่น้องป้าพี่น้องเนี่ยเอาออกดูกบนอ่ะอืมป้าพี่น้อง นอนไรอ่อพี่น้องน้ำลายหน่อยพี่น้องพักก็พักในสวนได้พี่น้องพักเมหน่อยปูกฟักสลรดแก้วพ่นซีมดูบ้นะอืมซีซีมยในคอซีมอ่ะชุดยอนเลยกพ่น้องกินแล้วแรงเลด้อมมาเพี่น้องเด้อมือสกคน กินวะเตือแม่ลูกเตอนแม่ได้แม่ได้เตือนแม่ไปเตือแม่ไปฮะเบเพ็ดเตอนแม่ไปเตือนะแม่ไปแซ่บวะมาได้พี่น้องเองหอมพี่น้องสบายดีก่อนไปนี่แต่เสียงอันเปิดเงอนดอง ไปดิพ oh, uh, oh, okay. ี่น oh ้องอ้ยตำหัวามาดอกห่าจะกล้านพสาวละเอาหาชินลเอาไล่ดอกพี่น้องเอาลร้อยฟ้าเขาหาล้านกับเมัสบายดีพี่น้องโอ้ยล่กับมกับหกแสนหกแสนเวนหกแสนปหาแสนกี่ะดวงไม่ย็นนาะ สองพันบาทป่านั้นพอใหญโอยังคานอกไปตอหาดองเองได้พี่น้องเรองเรื่อไม่พันตอได้อดอหเขารองหัวหายตอเจ้าปลาเลอได้หรืออดแม่ได้ค่ะเจ้าปจะเอิญเรียนเลน้งนนีนะกิูพื่นอันเด้นูล่ะเจ็บแคลนั่นก็ได้ที่เดกุ้งอีลานะคือโโ่สาแหลบาหน้านะโอ้ยรอ้พ้อยแล่แหลโอ้อยยูเก่เดนอน อเดอรสัต่อยู่ตัวนั้นเต่าเนาะพกท่ก็จวพัดมันหมดพัดใส่กุมบ่เด้แกหายอยู yeah. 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 ่น yeah, ึงน่ะแม่หายไม่ไดนหรือม่เด็กอีน่ะไม่กี้ฉันขอมาแยงไม่เหมือนกี้ไปไหมลูกไปไหมยายาแม่ตีได้เมื่กี้เก่าเอ้แกเนื้ไมาพันกิ้นะ มาหั่นไม่ได้พี่น้องเด้อไมาเด้กิตังูม่เด้อูนทอมคืออะไรลบไปลบมาก่รี่ใจัวอูดโหายันหนุมากเนาพานกร่างโหลดคลิปพี่น้องเออตอนนี้นะคะในพี่น้องไม่เด้พี่น้องเด้อเด็เขาก่อนหัวน้นาะส่นติไปู้ว่าฝูดิบบบคยสินพ่อบอกจังกั้น เดพี 50, 50 source, ่นองมาเดแม่มือกล่องกับยาเจ้าหม่มื so so ่อจงเมื uh ่อกล่องทาจ้าอยู่เมื่อกล่องบกินเดไปนอพเ่งเลยแล้วไกินนะกินหมดอะอันนั้นยู่ในถ่องมันถ่องฮะเออแพ่ล่นะอลูงอ่ะนี่นี่นี่เซบะวัวอ่ะโซดโดนดเนื้อเผา่ะโซอ่ะโซตอนนึงเลยอาะจะกุ้งโซโซเลยพักตามล้างหรอวะอาออหลุดอพี่น้อจะเพื่นงหรืไส้เดียนะพี่นอ เสียวเมี่ยยาสวนมาไหมยาสวนตามกุ้งสดมาเด้อมาเด้อวเอ้ยเลือกไปว่าเลือกเนมาเลยว่ามามาจ้ะเะไรช่องคนไได้อะไรเฮ้งัวเขาอะไรเขาะลงัวอะไรก็ไปก็มาอยู่กรปุ่นอยากนี่แล้วเือนไหนวะกอนไอ้ของพ่อมากเลยรูเ่อเนี ฮัมหูกเอาไว้เบิองเบอทานเปส้มเป็นเบี้ยนี่นี่หัวเ่ะสองสองคนสามคนเหมอนกัยาบข้าวมันกับบดอะไรครับมันบออันนี้เนาะตัดพูดไปดบ โบแมนนาทีสี่เอซือเอามาผูกมันเนาะแมเฮัมแถวบ้านเรื่องงัวเขาอะไรงัวอย่าไยับอยู่วัเน้งแล้วมาไหมฮัมโยโย่โย่ย่มาตำกูได้เฮ้ยโบแมนเราจะใส่กระชับกระช้บเลยเป็นกระตับมาัวมุเกะมาเฮ้ยเฮ้ยนี่มักเสตีมตัวไหนเนี่ยเีมเีมตัว เนี่ยเอาออกได้หรือเปล่าเออเิ้งได้เลยดิแหละเออขอยยามันของแม่เพี้ยนหรอขาดเลยหมดอ่ะเออโบ่บ่แม่มันหยางแ้่เหนมันบ่หยาหง์พี่น่อข้าวมันต๊ะโอ้อโตนล้างขว่าดีเขียวแม่

บ้านเองเขาได้ขนอแกงัเลยบอฟานกัม่ทางซุยอ้าซุยมาทางซุยบาีทงซุยบอกขีขานไปด้อใช่ขีขานนั่งรถเนาะพี่เนาะไปบ้านดูลงม่กยังไไกเราห่วงจะมีอกงก่อนเ้าองเขาได้าที่นใช่ใช่าที่้านาที่ันเียไปไหนเด๋ยเต้ารถนั่งกับพ่อหาที่ khó là con được vì nó bạn khó là con khó là ôi thì ôi tiếp kẹo lan khỏa ôi tiếp kẹo ôi mấy anh

มุแกแส้าพมันเก่อไปหรูเล่เอาไปนะฮมันจากแกน้องผลนาะแค่ตุแกจุแกจุกลุ่มอะไหรอกาด่อร์ไเนี่ยในพี่นอ้หเกิดพี่น้อะเอ้ยเพชรแหงเลยนะอ้ยฮะกับเพชรนะกุพี่น้องเน่ตคำเพชรแหงีสะอ่อนเห็ดนะขันดีมเห็ดน่งบริเพชรปันนี้ก็ พอดีแล้วแรงบาเละดอกท่านเลยดอกกัน g i ่เท่าแรแรงได้กินเขาได้ายมกินเี้ออไม่ได้ขึ้มาตัวบะเปินะฮนมาเับสอจนกินจนคำพอดีแล้วแรงเลยอ่อนแรวแรงได้กินพะว่ากินกับเขาวนเนะสละคิมเดอ่ออนกากฟไวทเทนเดอถามากไปลืมเดอกดหลก์กดแซ่กําลังใจให้สเวร้าบันหัวไอเด้อพี่น้องเดอเพราะกันไม่คิมหนาเด้อพี่น้องบ๊ายบายจ้า